สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาอีกแล้วเด้อค่ะ มาอีกแล้ว หมอสอยมาอีกแล้ว มาฟังนิทานก้อมม่วนๆ คลายเครียดกันเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้สิมาเว้าเรื่องจ้ำบ๊ะกับนักมวยเด้อค่ะเด้อ เรื่องมันเป็นจั่งใดกะเดี๋ยวเชิญติดตาม เชิญฟังได้เลยค่ะ ขอให้ฟังอย่างมีความสุขเด้อค่ะเด้อ คือเรื่องมันมีอยู่ว่า มีงานเทศกาลงานหนึ่งเนาะค่ะ มีมหรสพให้ชมฟรีตลอดงาน บาดนี้ ไอ้กรรมการจัดงานเขาตั้งเวทีผิด แล้วตั้งเวทีมหรสพผิด เขาตั้งเอาเวทีมวยกับเวทีจ้ำบ๊ะไว้ใกล้กันเท่านั้นแล้วล่ะ บาดนี้จ้ำบ๊ะผัดเล่นก่อนมวยเด้ มวยบ่ทันได้ตี แต่จ้ำบ๊ะนี่เล่นก่อนวันเถาะ บาดนี้คนโอ้ยก็เฮ่เฮ่ ผู้ชายนี่มักหลาย จ้ำบ๊ะเฮ่เฮ่เฮ่นี่ม่วนหลาย จ้ำบ๊ะเนี่ย บาดนี้แต่ว่ามวยเท่าแล้ว ทางฝั่งเวทีมวยนี่ มวยก็บ่ขึ้นเวทีจักเทื่อ ยังเงียบมิดซีรีอยู่ บาดนี้มันผัดเดิกเข้ามาเรื่อยๆ ผู้ที่เขาตั้งใจสิมาเบิ่งมวยนี่ก็มีเด้ บาดนี้แฮ่งเดิกเข้ามา ผู้ที่ตั้งใจสิมาเบิ่งมวยเขาแฮ่งสูนขึ้นมา อารมณ์คนมันก็สูนขึ้นเรื่อยๆ แล้วของตั้งใจมาเบิ่งแฮงแม่นผู้มักมวยก็มักคักเด้ บาดนี้แฮ่งเดิกเข้ามาแล้วนี่คนก็แฮ่งสูน บาดนี้ก็เลยมีผู้ลางคนแข่งกระป๋อง แข่งขวด แข่งหยังขึ้นไปเทิงเวทีแล้วเขาสูนเนาะ เทิงที่มีการประท้วงกันนะ ว่ามวยบ่เล่นบ่ตีให้เบิ่ง บาดนี้จนนายสนามนี่อดบ่ได้เท่านั้นล่ะค่ะ นายสนามอดบ่ได้ นายสนามก็เลยขึ้นเวทีนั่นแหละ ขึ้นเวทีจับไมค์ประกาศ ประกาศ ประกาศ ว่าซั่นล่ะ จ้ำบ๊ะเอ้ย จ้ำบ๊ะ จ้ำบ๊ะ หยุดการแสดงชั่วคราวก่อนเด้อ จ้ำบ๊ะเอ้ย ว่าซั่น นักมวยใส่กระจับบ่ได้ ว่าซั่นว่า โอ้ย ก็คือสิเข้าจุใจอยู่เนาะค่ะ ว่าเป็นหยังนักมวยจั่งใส่กระจับบ่ได้เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าก็คิดว่านักมวยนี่ก็คือสิอีกโดนอยู่ดอกจั่งสิใส่กระจับได้เนาะ ซั่วสิได้ตีเนาะ ก็ตะลุโตนผู้อันมาเบิ่งมวยเนาะนะคะ ค่ะ ก็นิทานก้อมเรื่องนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ อันก็มันก็ได้ความฮาอยู่ตรงนี้แหละ ตรงจุดไอ้นักมวยใส่กระจับบ่ได้นี่แหละค่ะ ค่ะ จั่งใดก็ขอฝากแหน่เด้อค่ะ ถ้าถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ ช่องหมอสอยเว้านิทานก้อม เดี๋ยวอีกมื้อหลังก็สิมาเว้านิทานก้อมเรื่องใหม่สู่ฟังคือเก่านั่นล่ะค่ะ นะ ก็บ่ทิ้งกันไปไสดอกนะ แต่สำหรับมื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ